สวัสดีครับ FC ครับ เริ่มเกมมาครับคู่เอกครับ เป็นคนไทยนำไป2-0เลยครับ 2-0 หยอดอีกครั้งหนึ่งไปแล้วครับ3-0ครับลูกเสิร์ฟครับโอ้โหครับ โอ้แค่ว่าพิมพ์หัวข้อไม่ทันเลยนะครับ FC ครับ คู่เอกคืนนี้ครับที่สนามโคกขามครับมหาชัยครับ3-0มาแล้วครับคนไทยขึ้นนำครับ ขอแจ้งชื่อนักกีฬานะครับฝั่งนี้ครับเสื้อขาวนี่ครับเป็นปักทบนะครับ คู่กับเจ้าเดียวครับสแกงามครับวันนี้ใส่เสื้อเหลืองของป๋าเตี้ยฝานไปแล้วครับ ร้อนหัวยังไงโอ้โหทันครับพม่าแบเล่ครับ ฝั่งโน้นพม่าอาโนครับฝั่งนี้ เป็นคนไทยครับ zero ที่ เจ้าเดี่ยววันนี้มาดีมากครับ FC ครับ คู่เอกนะครับเป็นคนไทยเจอเมียนมานะครับ หรือเมียนมาเจอคนไทยครับ ยังไม่ได้พิมพ์หัวข้อนะ FC ครับเดี๋ยวจบก่อนครับเดี๋ยวพิมพ์ให้ครับ FC ครับเสิร์ฟฟรีครับฟรีไปแล้วไล่เส้นครับไม่ทันครับลูกเสิร์ฟดีมาก4-0ครับโอ้โหนี่กรรมการครับ พูดภาษาไทยชัดเจนครับ4-0ครับ โอ้ถ้าสกอร์แบบนี้ป๋าเตี้ยขานชัดเจนนะ4-0ครับ ไปอีกแล้วครับ อุ้ย แก้ ยังได้เดี๋ยวซันแบ็กหน่อยเอาได้ครับ5-0ครับ ฝั่งนี้มัน5-0ไปแล้วครับ เสิร์ฟครับ 5-0 ปาดลูกนี้ครับโอ้โห แรงมากครับแรงมากครับลูกนี้ครับนึกว่าล้นนะครับ เตะเร็วครับสดๆเลยนะครับจากสนามครับ สนามโคกขามครับมหาชัยครับมาแล้วครับลูกเตะลูกนี้ครับโอ้ยลูกนี้เจ้าเดียวครับ ยกอย่างงามครับ ช้าไปนิดเดียวครับ ของเจ้าแมนกับเจ้าเตยครับ1-5ครับ ไหลเข้าไปต่ำไกลต่ำไกล โอ้ย โอ้ยลูกนี้ครับ2-5ครับ โอ้เตะไม่ครับ อาโนครับกำลังเสิร์ฟครับ มาเจ้าสนามครับโอ้ยไม่โค้งเข้ามุมนะครับ กาให้มันโค้งเข้ามุมครับลูกนี้ครับ แต่สนามนี้เสานี่ติดเส้นเลยนะครับ โค้งยากเหมือนกันนะ เจ้าเดียวจะได้เสิร์ฟครับ5-2ครับเสิร์ฟไปหาอาโน ไม่มีล้นไม่อุ้ยหลังเท้าอยู่ครับปล่อยเจ้าเดียวรอเตะรอเตะเดียวรอเตะโอ้โห เจ้าปากครับร้องบอกว่าปล่อยครับ สุดยอดครับลูกนี้ครับ ต้องยกให้ปักคอบอครับลูกนี้โอ้โห เดี๋ยวบอกว่าขอใส่เสื้อป๋าเตี้ยสักครั้งหนึ่งนะครับก็เลย นี่ตัวใหญ่สุดแล้วนะครับเอาเสื้อให้เนี่ยเบอร์3นะครับนี่ครับ โอ้ เบอร์เก่งเลยนะครับเบอร์เก่งของเสกสรรเลยนะครับ6 ต่ออุ้ยไล่ดีครับลูกนี้โอ้หลังเท้าโนครับดีมากนะครับไกลครับหยอดไหมดีดหัวไหลๆลึกๆหัวหน่อยเดียวสแกงามโอ้โห เดี๋ยวนี้หัวดีนะ FC ครับข้ามหัวก็ดีนะ FC ครับ เดี๋ยวนี้ข้ามหัวก็ดีนะเอาแน่นอนอยู่แล้วคุณไปไหนมา คุณไปไหนมาเขาเข้ามาตั้งงานแล้วค่ายพระราม3 ไปแล้ว โอ้ลูกเสิร์ฟเอาไปไหนโอ้โหวันนี้ลูกเสิร์ฟมาดียิง8มีจะคู่ครับวันนี้มี3คู่ครับคนไทยครับมี3คู่ครับ ไปแล้วลูกเสิร์ฟครับหาโนนี่นะครับไหลหลังครับยกมาพอดีล้นไหมล้นล้นล้นเอา โอ้ยลูกยกไหม อ๋อยกกับคอสุดยอดเลยมาดีจริงครับฟอร์มปักวันนี้ครับ ขอบคุณครับป๋าที่ไลฟ์สดครับวราวุฒิบอกครับสนองครับรับชมจากชลบุรีชัดเจนขอบคุณครับ ไปแล้วครับลูกนี้ครับ เอ้ย ยังไงครับโอ้ยหลอกเขาครับแต่เขาไม่หลงครับเอาอีกทีนี่โอ้ ตอนนี้คนไทยได้9นะครับ2-9นะครับโอ้กรรมการนี่ขานเป็น ภาษาไทยได้นะครับ2-9ครับมาหาปักครับโอ้เข้าซ้ายพอดี โอ้ยยกทิมไปก็เข้าจุดพอดีไหม สูง170กว่าแล้วนะครับ9-2ครับคนไทยเสิร์ฟครับ หากลางไปหลุดเลยครับ มันแรงครับเอาหัวไม่ทันนะครับสำหรับพม่าถอดเสื้อครับ ตอนนี้ปล่อยอาโนก็ระวังขาซ้ายครับ10แล้วครับ ฝานนี่เนี่ยเขาระวังลูกนี้เลยครับโอ้ยพอดีครับต้องยอมครับลูก คุณทักสวัสดีครับอิสราเอลชัดเจนขอบคุณครับที่ดูจากโอ้ยเจ้าเดียว โอ้ยเจ้าเดียวครับหลายครั้งนะเจ้าเดียวครับ อาทิตย์ก่อนปีใหม่ก็ลูกนี้เลยครับ รับแล้ว ไม่ยอมเข้าไปทำครับ เจ้าเดียวต้องฝึกใหม่ครับลูกนี้ครับ3แล้วครับนี่จี้มาแล้วครับ พอดีเลยยืดสุดๆหน่อยยืดสุดๆก็สุดยอดเลย4-10 เอาใหม่ เตะเลยครับลูกนี้ครับโอ้โหครับ เตะฉลาดมากครับเจ้าเดี่ยวลูกนี้ครับ คู่กับพม่าไอครับพม่าไอเป็นน้องชายของพม่าโนนะครับผม พม่าไอพระราม3ครับ ไกล นี่ไปล้นไปใหม่เอาใหม่โอ้เปิดดอกทำไงครับเตะครึ่งรอบหรือไงเหยียบคือเก่าโอ้จมกว่าเดิมครับคราวนี้ครับ โอ้พม่าแบเล่นะครับ ชื่อเดียวกันกับพม่าตลาดรูเจริญนะ พม่า คนนี้ครับ
4-2 เล่
4 ต่ออุ้ยเจ้าเดียวไม่เอาครับเจ้าเดียวไม่เอาครับลูกนี้เอามาแล้วครับ5-10ครับ ไม่แน่นะครับแน่นะครับ โอ้ลูกนี้ไม่น่าพลาดครับ เอาละเหงื่อถอดเสื้อแล้วครับเจ้าเดียวครับ นี่ครับนักกีฬาสายเถื่อนครับแค่นี้ครับ ใส่ได้3ลูกก็ดีแล้วครับ ใส่ได้3แต้มนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ ว่าคนเคยถอดเสื้อครับ
5-2ครับเล่
5-10เปิดไม้ ไกลแล้วครับนี่ หยอดเลยครับนี่ครับเลือกที่จะหยอดครับ เอาเจ้าปักครับต้องหา จุดลงเลยครับตอนนี้ครับ
2-5ครับ
10-5ครับคนไทยเสิร์ฟโอ้ยดูเข่าครับ อ๋อดูลูกโยกครับเอาแล้วครับ ไล่มาทีละแต้มนี้ก็อันตรายเหมือนกันนะครับ มีบอลครับสดๆครับ เปิดด้วยหัวครับเจ้าเดียวครับ ดีครับลูกนี้ เฮ้ย เฮ้ยออกเหรอ
6-2
เห็นว่าผมมองไกลๆทำไมครับผมมองเป็นลงวะ แต่ก็มันบ่ถือคนไปไพ่ได้อยู่ข้างในไปเด้อ โอ้ ตาลายเปล่าวะกรรมการนะ ไม่ได้นะนี่6แล้วนะครับฝั่งโน้นครับไกลอีกแล้วครับหยอดหรือเปล่าครับนี่เอายังดีครับเจ้าเดี่ยวครับ คือว่าเปิดแล้วลูกมันไหลมาแถวนี้นะเวลายกมันคัดยากครับ เจ้าเดี่ยว ช่างวันว่าป๋าบ่ได้เข้าทอรอบครับมื้อนี้บ่ได้เข้านะครับมื้อนี้ สวัสดีครับสุรชัยครับ
เล่
ใกล้บ้านอยู่ครับครับ มาป๋ามน ดูครับลูกเสือโอ้วางในหลังเท้าโอ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วครับลูกนี้ครับ โอ้โห เอาหัวพักตะกร้ออยู่กับที่เลยครับ เหยียบลงว่ามันเดี๋ยวเสียมคุดครับ แต่มันสนามดินนี่เสียมคุด มาแล้วครับทีมงานของเจ้าแมนครับ
เล่
เตะดีครับลูกนี้ครับเตะดี ครับ10-6ยังหาจุด ไม่ได้ครับ โอ้โหลูกนี้ดีครับ
ต่อสอง
โอ้โหยกดีมากครับ6-0ครับ ชิงอยู่ที่ 40K ครับ นายกรองมะเดื่อครับ วิโรจน์สวัสดีครับสวัสดีครับ มาอีกแล้วครับโอ้โหเจ้าเดียวครับ เตะยืดหน่อยเดียว โอ้อะไรวะเนี่ย3 ลูกแล้วครับโอ้โหนำห่างๆครับตอนนี้ครับโอ้โหนำ7 ลูกครับ โอ้7-8 แต้มนะครับตอนนี้เหลือ3 แต้มครับ เกม15นะครับ FC ครับ ตอนนี้
เฮ้ เล่
มาแล้วครับมาแล้วครับได้ไหม แล้วก็ขวาหยอดอย่างเดียว โอ้ย โอ้โห8แล้วครับ
แต่สองครับ
โอ้โห เล่นดีจริงครับมาเราต้องเจอเขาแบบนี้เราต้อง 2-2 แล้วครับ มาแล้วครับ ถึงไหมครับยืดหน่อยเดียวยืดหน่อยโอ้โหดูครับขาไม่มีรองเท้ายังจะเกี่ยวอีกครับลูกเตะครับ ตอนนี้ เจ้าเดี่ยวกำลังหอบครับมันต้องเลยจุดนี้ไปหนึ่งอีกนิดหนึ่งครับมันถึงจะโล่งครับ
เฮ้
ดูลูกเสิร์ฟของเจ้าปักครับยังไม่ได้แต้มเลยนะครับตอนนี้ครับ หยอด เปิดด้วยเขาทำเองหยอดไหมหยอดไหมเอ้าไม่ข้ามครับ โอ้โหเขาหยอดแล้วครับเมื่อกี้ครับแต่มันไม่ข้ามครับ ถ้าข้ามนี่โอ้โหรับไม่ได้แน่นอนครับ ว่าลูกก็ยกสูงครับโดดลอยครับมันมองยากครับสวัสดีครับเตยสวัสดีครับมานะครับ ไอเนนครับนี่ไอเนนมาแล้วครับ สังกะลีมาแล้วครับ หวานไปอีกครั้งหนึ่งเฮ้ยเอามาแล้วได้2 แต้มครับเอาแล้วยังดีที่ได้2 แต้มมาครับ โอ้ขออีก3 แต้มครับ FC ครับ นี่เสิร์ฟลูกนี้นี่ดูครับ สำหรับเจ้าปักนี่เสิร์ฟตัดแบบนี้ได้แต้มแล้วไม่เสิร์ฟอีกนะครับดูครับ มาลองดูว่าเจ้าปักจะเสิร์ฟไป ลูกแบบลูกสุดท้ายไหมมาดูครับ ผมสังเกตหลายครั้งแล้วเจ้าปักเสิร์ฟมุมนี้ได้แต้มแล้วจะไม่เสิร์ฟอีกเลยนะครับดูครับลูกนี้จะลูกไล่เส้นนะครับ
สอง
ไล่เส้น ตัวทำนะครับมาดู นั่น ผมเดาไม่มีผิดเลย เขาไม่เสิร์ฟไปครับงงเหมือนกันครับ มันเป็นยังไงครับมันแบบว่า สองทีหยุดหรือว่ายังไงครับเหมือนสนุกอ่ะ สองลูกหยุดหรือเปล่าครับ
เฮ้
เอาชมกันต่อครับ FC ครับ เปิดด้วยหัวงามมากเอาเล่นเองต้องเตะนะเจ้าเดียว เขียวก็พอโชคดีครับลูกมันเข้าอย่างนี้ครับไม่ล้นครับ
เล่
12-8อยู่นะครับ โอ้ยเจ้าเดียวลูกนี้ครับเอ้า หยอดไหมดีไหมโอ้ยลูกนี้เสียดายครับ FC ครับ นักกีฬานะผมบอกว่าขายนักกีฬาเข้าค่ายครับ เอาครับ8-12ครับเกม15นะครับ FC ครับ เปิดดีๆงามๆทันบ่ โอ้เอาแก้คืนแก้คืน ดีครับยังดีครับ ยังดีที่ว่าถนัดซ้ายครับ อุ้ยเสิร์ฟดีมากครับ โอ้โหเสิร์ฟอย่างดีครับแต่มันไปลง หน้าขาครับ เอายังเท่าเดิมสกอร์ครับ8-12โอ้โหลูกหยอดครับ
9-12
พักกินน้ำสักครู่ครับ9-12ครับ ต่อ12ก็ไม่แน่นะครับแล้วก็เสิร์ฟฟรีนี่ห่างกัน3แต้มนี่ก็ มีโอกาส พลิกมาชนะได้เหมือนกันนะครับเมียนมาครับตอนนี้ครับ มาแล้วครับ ดูครับทันไหมนี่พี่ดูดิครับ โอ้ยเรียบร้อยไปแล้วครับลูกนี้ครับ นี่ครับตีหัวไม่ลงแน่นอนนะครับ นี่ครับ10แล้วครับ จากห่างกันอยู่8แต้มนะครับตอนนี้ครับเหลือ2แต้มเท่านั้นนะครับตอนนี้ครับ นะครับ ตอนนี้ไม่แน่แล้วเสิร์ฟต้องอาศัยลูกเสิร์ฟเท่านั้นนะครับ FC ครับเขาก็อาศัยลูกเสิร์ฟเลยครับ ถ้ารับของเขาอยู่เขาก็ยอมครับ แต่ถ้ารับไม่อยู่แต้มไหลแน่นอนนะครับ10-12ครับ ดีครับลูกนี้ครับ มันต้องหยุด ปักทอบอครับ เสิร์ฟไปครับนี่ครับต้องปักเท่านั้นแหละครับลูกเสิร์ฟครับ
13-10.
โอ้เสิร์ฟแรงมากครับลูกเมื่อกี้ครับ ผ่ากลางเลยครับ ยกเหลี่ยมหลังเท้าครับ เจ้าอาโนนึกว่าจะตัดขาซ้ายครับ ดูครับเสิร์ฟไปทางไหนครับคราวนี้ครับ13แล้วนะครับไปที่เดิมโอ้โห14แล้วครับลูกเดียวเกมครับ one more game มา ไปที่เดิมนะ ปักอย่าหนีนะปัก ปักขอที่เดิม นี่ครับ ครับสนองบอกครับสวัสดีครับ เสิร์ฟครับเสิร์ฟไปแล้วครับโอ้ย โอ้ยลูกนี้ครับ เสีย ปาดได้ไหมได้ไหมเดี๋ยว โอ้โห เจ้าเดียว โอ้เยือกเย็นเหลือเกินครับลูกนี้ครับโอ้โห ต้องยกให้เจ้าปักครับวิ่งมาจากมุมแหวกท่านผู้ชมเลยครับบังเอิญกองเชียร์ตรงนี้ก็เป็นของคนไทยครับผม โอ้ป๋าแดงครับป๋าแดงร้อนแล้วอู่เลยป๋าแดงครับ <laughs> ผิดคนแล้วหันไปพัดทางโน้น โอ้ตู้บัวกลางอะไรนี่โอ้โหนักกีฬาไม่ร้อนครับขานอกร้อนกว่าครับเจ้าตู้บอกครับ โอ้ ลูกเสิร์ฟลูกเมื่อกี้ครับ <laughs> ขานอกร้อนกว่าขาในครับ เอาลูกเดียวเกมครับสวนเป็นมิเตบาสันติถามครับมีครับที่สนามรามอินทราครับผม ไปแล้วครับโอ้ยเสียดายครับ ลูกเสิร์ฟพม่าไม่กินแล้วอุ้ยอุ้ย โอ้ยเสิร์ฟดีเลยปะ โอ้โห ลูกนี้ครับ โอ้ยโดนหัวเน็ตแล้ว ข้ามมาฝั่งนี้ครับ แรงมากครับลูกทำเมื่อกี้ เสิร์ฟดีนะครับแต่เขาเปิดดีครับ5 ครั้งไปแล้วนะคนไทยครับ10-14ครับ ไม่ได้แล้วครับลูกนี้ครับเปิด อย่างนี้ครับเจ้าปักวิ่งไม่ทันครับ11-14มันหมุนครับเอาครับ ต้องให้เขาเสิร์ฟติดเน็ตนะครับมันจะง่ายดีครับ11-14ครับ เอา โอ้ย โอ้ยเสีย2แต้มรวดเลยครับ เอาละพักนะครับโอ้12-14ครับ เสิร์ฟหยอดครับ13-14ครับ โอ้โห ได้ดีมากครับ โอ้ไม่แน่เลยครับตอนนี้เหลือแต้มเดียวครับ FC ครับ เนี่ยนะครับ ครับ ออกครับเวยครับโชคดีออกครับ โชคดีออกครับ เอาขอเสิร์ฟหน่อยครับ ครั้งที่3ของเจ้าเดี่ยวจะขอเสิร์ฟในเกมนี้ครับ แต่เสิร์ฟมา2 ครั้งนะครับ ถูกลูกแรกถูกเสาโน่นครับฝั่งทางซ้ายครับลูกที่2ถูกเสาฝั่งทางขวาครับ มาลูกที่3จะไปทางไหนครับ พูดง่ายๆว่าพม่ายัง ไม่ได้รับลูกเสิร์ฟของเจ้าเดี่ยวเลยครับ ดูลูกที่3ครับจะเสิร์ฟนี่พม่าจะได้รับหรือเปล่าครับ เอามาดูครับ ครั้งที่6ครับเกมไม่เกมครับ14-12 14-13โทษทีครับ ปาดยังได้เสยวะ โอ้ย ลูกนี้ครับโอ้สูงขึ้นแล้วก็เหยียบแรงมากครับ โอ้เกือบเกมครับแต่ยังไม่เก่งครับโอ้เสิร์ฟดีครับลูกนี้ครับโอ้น่าจะตกตั้งแต่ลูก เสิร์ฟแล้วครับเมียนมาโอ้ยยังกลับมาเปิดหลังเท้าได้ครับเจ้าอนุครับ เอา13-14ครับ FC ครับ
เล่
เอาละครับ ตกดินแล้วนะเมื่อกี้ครับตกพื้นแล้วนะครับ FC ครับ เสิร์ฟเมื่อกี้ครับ ข้ามไปก็มีโอกาสเกมครับ 50% แน่นอนนะครับ แต่ถ้าไม่ข้ามหรือออกนี่ไม่มีโอกาสเกมแน่นอนครับ14-13ครับ ครั้งที่8ครับ
เล่
เกมเลยโอเค โอ้